หนูก็เลยอ๋อให้ถ่ายรูป
หนูก็เลยถ่ายซะเลยใช่ไหม
ถ่ายเลย เอายังไม่ลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพไป crop เอาภาพไป crop
นี่นี่ คืออะไร
ที่หัวจริงเลย ขึ้นหัวเลยอ่ะ
ไม่ดูจะ
สะพายกระเป๋าด้านหน้าดีกว่านี่พาย
อันเอา อันยองฮันเซโย อันยองฮันเซโย
สะพายกระเป๋าด้านนี้ดีกว่า เพราะความมั่นใจ
แทนมืดอ่ะ
อืม
เออ เรามีช็อกโกแลตด้วยนี่หว่ากินช็อกโกแลตไหม
แสบคอ เป็นนักร้อง
ไหนวะ นี่ช็อกโกแลต
อ้าว ไวไฟหาย
โชว์โชว์ครูกอง
ไอ้ย่า
เดี๋ยวว่านะ
โกรธอ่ะ
อะไรหรอ
ไม่ภาพเมื่อกี้
อ๋อ ดูดีจังเนาะ อันอ๋อมันไม่มีของเราเลยค่ะพี่แมมอันยองฮันเซโย
ก่อนของพี่ก่อนก็ได้นี่เรามี
เอาเหรอโอเคค่ะ อ่า
แปดหนึ่ง
ดูรู้
โมด้าห้าเจ็ดห้าเจ็ด
โอ้ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไหนอันไหนอันไหน
ได้
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด อันยองฮันเซโยอันยองฮันเซโย
เพลงประจำชาติ
เพลงอะไร
เพลงอะไรของหนูเนี่ย
ประจำชาติประจำชาติ
นี่หนูแต่งเพลงใหม่อะเนี่ยเพลงประจำชาติ
ประจำชาตินี้ประจำเฉพาะชาตินี้เท่านั้น ได้แล
แต่อัล้บั้มวางแผนชาติหน้า
ว เดี๋ยวจะได้เวลาอัพโซเชียลแซม
โซเชียลแคม
มีไหมข้างล่างอ่ะจะรับได้ไหม
ได้ครับ
อยู่นู่นนะคะ
ไม่มันดูในเขาหุบเขา
อ๋อถ้าถูกเขาไม่น่าจะได้มั้ง
เนี่ยไปอัพที่ ฮะอะไรนะคะ อ๋อ ทางโน้นทางโน้น อ๋อค่ะเรียกว่ามันมี Wi-Fi ข้างบน
ข้างล่าง
เปลี่ยนนิยามหมดอ๋อข้างล่าง
ข้างล่าง
แล้วข้างบนจะมีไหมอ่ะ
คิมจิเวิลด์ใช่ไหมเมื่อกี้
ที่โซมีดิ
ข้างบนมีนะจะไปอัพ Socialcam ข้างบน
หนูจะไปอัพบนรถไฟฟ้าเลยเหรอเอ้ยรถไฟเหาะเลยเหรอ
ใช่
เออ
ไม่หนูจะถ่ายก่อนเตรียมตัวแล้วหนูก็จะเก็บเลย
แล้วก็ล่วง
เออใช่เขาอาจจะต้องระวังเก็บดีๆระวังมันหล่นลงมา
เก็บค่ะเก็บเก็บแล้วเอากระเป๋าขึ้นไปไหมคะเอาไปขึ้นไป
ฝากไว้เถอะ
ฝากฝาก
เอาเหรอ
ฝากไว้ดีกว่า
ไว้ข้างล่าง
อันนี้ใส่กระเป๋านี้ใส่กระเป๋านี้ได้
ขึ้นเหรออย่ามาสิ
อันยองค่ะพี่แมมทำไมพี่แมมไม่ไปกับเนทล่ะ
ไหนเจฟอสล่ะ
นี่ไอ้เป่านี้ก็น่าจะได้ข้างๆนี้ดีกว่ามันมีที่ปิด
ผมไม่ปฏิเสธเลยอ่ะ
อันนี้อะไรนะเมื่อกี้เราเป็นอะไรนะ
ข้างเออ เออ
อ๋อนี่นี่นี่
เออ
อะไรนะ
เดี๋ยวมันหล่น
เนทมีซุง
เนซุมิ
เนทกะกองอะไรแล้วนะเมื่อกี้ที่พูดอ่ะ
ใส่ลงมันมัน
กองจ้องจะแทง
กองจองแทง
อันนั้น
ไม่อะไรค่ะไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยเหรอ
มันเพราะว่ามัน
อ๋อมันหลวม
มันหลวมเกินต้อง
ในกระเป๋าดีกว่าเก็บในกระเป๋าเถอะ
โหถ้าหูถ้าหูมินนี่จะขนาดนั้นนะ
ตายละ
อันยองฮันเซโย
ดูแว่นซะก่อน
อันยองฮันเซโย เฮ้ยไม่ได้เอาแว่นเน้นเน้นว่าจะเอาแว่นสะท้อนแสงมาสรุปตีกันเกินไป แว่นสีฟ้า ไม่ได้เอามาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่แล้วกัน
ที่ ตลอดเหรอ
ตลอด
เอามาปะ
เอามาค่ะแต่เดี๋ยวจะใส่ วันพรุ่งอื่น
พรุ่งนี้พรุ่งอื่นมีที่ไหนพรุ่งอื่น
สวยจังอ่ะ